จะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับถ้าเรามีงบประมาณแค่ 2,000 แต่ว่าอยากได้สมาร์ทวอทช์ที่ครบเครื่องเรื่องครัวไทยนะครับใช้งานทั่วไปก็ได้ แต่งตัวแฟชั่นก็ดี ทนก็ได้ว่ายน้ำออกกำลังกายก็ครบอะไรเงี้ยเดี๋ยวบอกวันนี้เรามีตัวเลือกนั้นแล้วนะครับกับสมาร์ทวอทช์รุ่นใหม่จากแบรนด์ Kieslect ที่เพิ่งเปิดตัวมาสดๆร้อนๆเลยกับ Kieslect Kr3 แล้วก็รุ่นน้องอย่าง Kieslect Lora 3 นะครับสมาร์ทวอทช์ทั้ง 2 รุ่นนี้ครับเป็นสมาร์ทวอทช์ที่ผมกับทีมงานให้คำนิยามว่าเป็นทั้งแฟชั่นแล้วก็ฟังก์ชันนะครับแฟชั่นยังไงฟังก์ชันยังไงและใช้งานจริงคุ้มค่าไหมถ้าเราเทียบกับราคาของเขาคลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับกับรีวิว Kieslect Kr3 และ Kieslect Lora 3 ในข้อมือผมนี้เลยครับ เริ่มมาที่ Kieslect Kr3 กันก่อนดีกว่า เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่เด่นมากๆ ใน rate ราคาประมาณ 2,000 กลางๆ นะครับ ในส่วนของ bezel นาฬิกาครับจะเป็น stainless steel ส่วนตัวเรือนจะเป็นพลาสติก ข้อดีคือน้ำหนักเบา แข็งแรง แล้วก็มีความเงางามมากๆ นะครับ และด้วยความทนของเขาเนี่ยครับ หลายๆ คนที่แบบว่า เฮ้ย เห็นนาฬิกาที่มันเงาๆ อย่างนี้ เป็นรอยง่ายแน่นอน ซึ่งผมกับทีมงานครับ เอาไปลองใส่มาแล้วนะครับ ทั้งใส่ชีวิตประจำวันทั่วไป ทั้งใส่เดินป่า 1 เดือนที่ผ่านมาครับ แทบจะไม่เห็นรอยหนักๆ เลย ดังนั้นพิสูจได้นิดนึงแล้วแหละว่า เอ้ย ตัวเรือนมันเงางาม แล้วก็ทนทาน อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะก็คือปุ่มสั่งงานที่เขาให้มานะครับ ปุ่มเนี่ยมีทั้งหมด 3 ปุ่มครับ จะมีปุ่มด้านบนเอาไว้ใช้ในการเปิด Wake Up หรือว่ากดเพื่อเข้าโหมดเปิดปิดเครื่องนะครับ กับปุ่มตรงกลาง ซึ่งอันนี้คุณหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับ เป็น Digital Crown นะครับ กดเข้าไปก็จะเข้าหน้าเมนูเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ในกรณีที่เราไม่อยากจะ touch screen หน้าจอหรือว่าเราลงไปใต้น้ำนะครับ หรือจะเป็นปุ่มด้านล่าง ซึ่งปุ่มเนี้ครับมันมีความสามารถพิเศษคือเราสามารถ custom ได้ มีคำสั่งให้เราได้ custom จากปุ่มด้านล่างตัวนี้ครับเยอะมาก แล้วก็น่าจะเป็นอีกหนึ่ง key ขายเลยที่ก็คือว่าใครต้องการทางลัดเฉพาะที่ไม่เหมือนใคร อยากจะ custom การโทร อยากจะ custom วัด heart rate อยากจะ custom วัดความเครียด คุณเลือกได้เลยครับ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นมากๆ แล้วก็ช่วยขับความเป็นนาฬิกาแฟชั่นของเขาก็คือเรื่องของตัวสายนะครับ สายเนี่ยนะครับในกล่องจะให้มาทั้งหมด 2 ชุดนะครับ ชุดที่1เนี่ยจะเป็นซิลิโคนตามสีของตัวเครื่องนะครับ อีกชุดหนึ่งครับจะเป็นกิมมิคของสีนั้นๆ เช่น ถ้าเกิดว่าคุณซื้อสีดำนะครับ สายอีกเส้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นแม่เหล็ก หรือถ้าเกิดคุณซื้อตัวเรือนสีขาวนะครับ คุณก็จะได้สายที่เป็นสายหนังมาด้วย ซึ่งมันดูคลาสสิกมากๆนะครับ หรือถ้าผมชอบแต่งตัวด้วยผ้าที่เป็นผ้ายีนนะครับ แนะนำให้ซื้อสีทองอ่อน เพราะว่าสีทองอ่อนเนี่ยสายที่คุณได้มาจะเป็นสายแบบผ้ายีนด้วย คือแบบว้าวซ่ามาก ซึ่งในราคา 2,000 กลางๆ น้อยรุ่นมากที่คุณจะได้สายที่ดีๆแบบนี้มานะครับ แล้วก็มีสายให้เลือกตามบุคลิกของคุณด้วยนะครับ กับอีกอย่างหนึ่งที่เด่นมากๆเหมือนกันในเรื่องของตัวดีไซน์ก็คือหน้าจอของเขานะครับ หน้าจอเนี่ยขนาดใหญ่มากครับ 1.5 นิ้ว เป็น panel AMOLED แล้วก็ค่าความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 850 nit ผมบอกก่อนตอนแรกผมกังวลมากว่าแบบเฮ้ย 850 nit เลขดูไม่ได้เยอะจัง จะสว่างพอใช้งานไหม สว่างพอใช้งานแน่นอน กลางวันใช้ได้ กลางคืนใช้ดี แล้วก็มีฟีเจอร์ always on มาให้ สามารถใช้งานกลางแจ้งได้โดยที่แบบไม่รู้สึกเคืองตานะครับ และที่ผมชอบมากเลยคือตัวนี้จอคม จอสวย จอสว่าง รวมถึงความสามารถในการ custom ตัว Watch Face หรือว่าตัวหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยครับเยอะมากถึง 200 แบบเหนืออื่นใดคุณสามารถ Custom Wallpaper ได้ด้วย AI นะครับเขาจะมีโหมด AI ของเขาอยู่ในการแบบว่าเฮ้ยแค่ prompt ด้วยคำสั่งพูดเดี๋ยว Watch Face ที่เป็น AI ก็จะออกมา หรือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะ advance กว่านั้นอยากจะ add รูปภาพตัวเองกับแฟนเอาไปทำเป็น Watch Face อะไรเงี้ยสามารถใช้งานได้นะครับนี่คือหน้าปัดของเขาซึ่งดีงามพระราม 8 มากๆนะครับและตัวเขาไม่ได้มีดีแค่หน้าตาหรือว่าการตกแต่งหน้าปัดเท่านั้นนะครับจริงๆแล้วไส้ในของเขาอย่างเช่นตัวความทนทานที่สามารถทนน้ำได้ถึง 5 ATM หรือจะเป็นฮาร์ดแวร์อย่างเช่นตัว tracking สุขภาพก็ให้มาครบนะครับมี GPS ในตัวแบบ Dual Band นะครับและความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะชอบกัน สามารถใช้งาน Bluetooth Calling ได้ มีไมค์มาให้มีลำโพงมาให้ในตัวด้วยสำหรับสมาร์ทวอทช์ที่เน้นแฟชั่น แล้วก็ราคาอยู่ในช่วง range ประมาณ 2,000 กลางๆ แค่นี้ก็ถือว่าคุ้มมากๆแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ในการใช้งานทั่วๆไปครับก็จะมีฟังก์ชัน tracking สุขภาพ ซึ่ง Smart Watch ตัวนี้เก่งมากในการ tracking สุขภาพ เก่งเพราะเขาให้เซ็นเซอร์เทพๆมาเหมือนกันเลยกับรุ่นพี่ราคา 3-4 พันของเขานะครับเซ็นเซอร์ที่เขาให้มาครับจะเป็นเซ็นเซอร์ PPG 3 LED ก็คือเขาจะใช้แสง LED 3 สีนะครับในการตรวจวัด heart rate ตรวจวัดความเครียดตรวจวัดชีพจรอะไรของเรา นั่นคืออย่างแรก อย่างที่ 2 เขาจะมี Duo PD หรือเซ็นเซอร์วัดแสงอีก 2 ตัว ซึ่งทำให้ค่าในการวัดเนี่ยนะครับมันแม่นยำมากขึ้นกว่าเดิม นี่คือสิ่งที่เขาใส่มาให้สำหรับการ tracking สุขภาพนะครับ ซึ่งความสามารถในการ tracking สุขภาพเนี่ยครับคุณสามารถไป custom หรือว่าไปดูค่าเพิ่มเติมได้ในแอปพลิเคชันของเขานะครับ สามารถใช้งานได้ทั้งกับใน iOS แล้วก็ Android นะครับ คือมันดูได้ 2 แบบ จะดูบนหน้าปัดนาฬิกาก็ได้ แต่ถ้าอยากดูแบบละเอียด หรือว่าอยากดูย้อนหลังไกลๆ ดูในแอปง่ายกว่ามากๆนะครับ กับฟังก์ชันเสริมที่อยู่ในโหมดการ tracking การนอนนะครับ ไม่ใช่แค่นอนปกติครับ แต่ว่า Smart Watch รุ่นนี้สามารถ tracking การนอนแบบงีบระหว่างวันได้ ซึ่งไม่ใช่ทุกตัวจะทำได้ครับ ตัวนี้ถ้าคุณไปกดเปิดการงีบระหว่างวัน เขาจะ tracking แล้วก็เก็บค่าตรงนี้เอามาเสริมได้ว่า เอ้ย วันนี้เรานอน 6 งีบระหว่างวัน 1 รวมแล้วเป็น 7 อะไรเงี้ย มันสามารถใช้งานได้นะครับ เพราะฉะนั้นครับตัวนาฬิกายังสามารถตั้งโหมดก่อนเข้านอนได้นะครับ ถามว่ามันมีประโยชน์ยังไงนะครับ เอาไว้ใช้ในการปิดแจ้งเตือนไม่ให้เราแบบว่าเสียสมาธิหรือว่านอนไม่หลับสนิทนะครับ กับอีกอันหนึงคือเวลาเรานอนเนี่ยพลิกไปพลิกมาเนี่ยมันจะได้ไม่แสดงแสงวูบวาบวูบวาบก็เป็นหนึ่งฟังก์ชันเสริมสำหรับการนอนที่ดีมากๆ นอกเหนือจากที่ tracking ทั่วไปดีแล้วยังมีโหมดงีบระหว่างวัน แล้วก็การตั้งเวลาการนอนด้วยนะครับ อีกอันนึงที่ดีเหมือนกัน แล้วก็เฮ้ยน่าจะเหมาะกับคนที่ใช้งานในชีวิตประจำวันด้วยคือฟังก์ชัน Bluetooth Calling นะครับฟังก์ชันนี้ครับมันจะมีประโยชน์สำหรับคนที่แบบว่าเราทำงานวุ่นๆอยู่มือถือกับเราไม่ได้อยู่ติดกัน เราจะเอามือถือไปเสียบชาร์จอยู่เก็บไว้ในกระเป๋าอะไรเงี้ยแล้วเราไปวิ่งออกกำลังกายหรือใช้ชีวิตนะครับการมีฟีเจอร์ Bluetooth Calling เนี่ยมันดีกว่ามากๆแล้วเราสามารถที่จะรับสายได้จากนาฬิกา แล้วก็พูดไปได้เลยจากนาฬิกา หลาย ๆ รุ่นใน rate ราคานี้นะครับไม่สามารถทำแบบนี้ได้ทำได้อย่างมากแค่แจ้งเตือนตัวนี้แจ้งเตือนได้เปิดรับสายได้วางสายได้เลยจากตัวเขาหรือบางครั้งมีคนโทรมาเราทำงานอยู่หรือประชุมอยู่ไม่ว่างไม่อยากรับมี shortcut ตอบกลับสั้น ๆ ให้ซึ่ง custom ได้อีกเยอะมากนะครับสำหรับ shortcut ในการตอบกลับการโทรของเขาอันนี้คือดีมาก ถ้าเกิดว่าเป็น Bluetooth Calling อันนี้บอกก่อนนะใช้ได้กับการโทรปกติเท่านั้นนะครับพวก Line กับ Messenger เนี่ยจะเป็นแจ้งเตือนข้อความขึ้นมาแทนนะครับส่วนการแจ้งเตือนกับการอ่านข้อความนะครับอยากจะบอกว่าแจ้งเตือนภาษาไทยได้ แล้วก็สระดูไม่เอ๋อไม่อ้องนะครับสามารถอ่านได้เลยแบบว่าค่อนข้างครบนะอย่างเช่นแบบเนี้ยมีแจ้งเตือนอะไรมากดเข้าไปดูได้นะครับภาษาอังกฤษรองรับภาษาไทยรองรับ แล้วก็ ผมชอบอย่างหนึ่งคือเขาจะมีไอคอนแอปนั้นๆด้วย เช่นแจ้งเตือนจาก Messenger จะเป็นโลโก้ Messenger ขึ้นมานะครับหรือจะเป็นแจ้งเตือนจาก YouTube ก็จะเป็นแจ้งเตือน YouTube ขึ้นมานะครับก็เป็นอะไรที่น่ารักเหมือนกันในการดูแจ้งเตือนเขาแล้วก็แจ้งเตือนค่อนข้างไวใครที่แบบว่าต้องการทำงานที่แจ้งเตือนไวนิดนึงอะไรเงี้ยตัวนี้ถือว่าได้ส่วนแบตเตอรี่ในการใช้งานนะครับเขาบอกว่าตัวนี้ให้แบตเตอรี่มา 500 มิลลิแอมแล้วก็สามารถใช้งานได้นานสุดประมาณ 13 วันอะไรเงี้ยเท่าที่ผมกับทีมงานไปลองใช้งานจริงกันมาเนี่ยนะครับถ้าไม่ได้เปิด always on สามารถใช้งานได้แบบเต็มสูบเลยนะประมาณ 8 วัน เต็มสูบของผมคือเปิดทุกอย่าง tracking heart rate tracking SpO2 เปิดแจ้งเตือนออกกำลังกายบ้างอาทิตย์ละ 3 วันเลยครับเอาอยู่สำหรับอาทิตย์หนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเปิดฟังก์ชันอย่าง always on อยู่ได้ประมาณ 4-5 วันไอ้ต้องบอกไว้ก่อนว่า always on ค่อนข้างกินแบตนิดนึงนะครับแต่โอเคมันก็แลกมากับว่า always on มันน่ารักแล้วก็ใช้งานได้จริง อันนี้อยู่ที่ว่าคุณจะเปิดหรือคุณจะปิดส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมจะชอบเปิด always on ในช่วงกลางวัน คือมันสามารถเซตเวลาได้ครับว่าคุณจะเอา always on เวลาไหนแบบไหนอะไรยังไง ผมจะเซตไว้แค่ช่วงกลางวันที่อยากจะเห็นบ่อยๆ ส่วนกลับบ้านหรือว่าเช้าตรู่มากๆ ผมก็จะไม่ได้ใช้ always on ก็จะประหยัดแบตไปได้ เอาง่ายๆว่าเฉลี่ยอาทิตย์หนึ่งอยู่ได้ครบอาทิตย์นะครับนี่คือฟังก์ชันในการใช้งานของผมนะส่วน part ในการออกกำลังกาย อันนี้ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกไม่ได้คาดหวังมากเพราะมันเป็นนาฬิกาที่เป็นแบบ feel แบบแฟชั่นนะมันก็แบบแต่งตัวเน้นใช้ชีวิตประจำวันลุยหนักๆก็คงไม่ได้หรอกมั้งอะไรเงี้ยแต่ Kieslect เนี่ยเขาอยากจะให้มีตัวเลือกในตลาดมากขึ้นในความหมายคือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราอยากซื้อนาฬิกาออกกำลังกาย หน้าตาก็จะดู tough จะซื้อนาฬิกาแฟชั่น หน้าตาก็จะดูหรูแต่มันออกกำลังกายไม่ได้ ลุยไม่ได้เป็นลูกคุณหนูไปเลย ตัวเนี้ยเหมือนจับมารวมกันกลายเป็นลูกคุณหนูที่ลุยได้โคตรๆนั่นคือ feel ที่เป็นคนที่บอกจะนึกออกได้นะครับอ่ะการออกกำลังกายคุณออกกำลังกายอะไรได้บ้าง 1. ว่ายน้ำได้ จมน้ำได้ลึก 5 ATM ถ้าตีเป็นเฉลี่ยนะก็ประมาณเกือบๆ50 เมตร ถามว่าใครจะเอาไปว่ายน้ำ50 เมตร เชิญผมไม่ไป <laughs> สระหลังบ้านผมนะครับที่เป็นสระโครงการหมู่บ้าน 2 เมตร เต็มที่แค่นั้น 2 เมตรนี่ยังไม่ทันถึง 1 ATM ด้วยซ้ำดังนั้น คนที่จะซื้อไปเพื่อว่ายน้ำจัดได้เลยครับ มันว่ายน้ำได้ แล้วก็ย้ำนะครับสมาร์ทวอชไม่ใช่ทุกรุ่นจะใส่ว่ายน้ำได้ จะต้องเช็คด้วยว่ามีโหมดว่ายน้ำไหม ตัวนี้มีทั้งโหมดว่ายน้ำในอาคาร แล้วก็โหมดว่ายน้ำที่เป็นเขาเรียกว่าสระเปิดได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับเขายังมีการไป co กับสถาบันดังนะครับที่ใช้ในการ certify ด้วยว่าสมาร์ทวอทช์ตัวนี้สามารถใส่ว่ายน้ำได้จริงนะแล้วก็มีแบบแอปพลิเคชันของเขาโดยเฉพาะเลยนะครับสามารถที่จะแชร์ข้อมูลในการออกกำลังกายนะครับไปที่แอป Strava หรือว่าที่แบบว่าเขาเรียกว่า Facebook ของการออกกำลังกายอะไรเงี้ยได้ด้วยเช่นเดียวกัน คือนาฬิกาที่เน้นแฟชั่นแล้วยังมาเน้นการออกกำลังกายเพิ่มเติมอีกในราคา 2,500 หายากมากนี่พุ่งตรงนะครับส่วนการออกกำลังกายอื่นที่ไม่ใช่การว่ายน้ำดีไหมส่วนตัวผมว่าดีนะอย่างเช่นการใส่วิ่งใส่เดินอะไรเงี้ยครับทั้ง indoor ทั้ง outdoor เอาอยู่หมด แล้วก็ที่มันเก่งมากๆเลยเนี่ยนะครับก็คือไปสายเดินแล้วจะต้องเปิด tracking GPS ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยราคา 2,500 หรือ 2,000 กลางๆอะไรเงี้ยเราอาจจะต้องใช้แบบว่าพวกมือถือพกไปด้วยให้มัน track คู่กันอะไรเงี้ยตัวนี้ครับพกไปด้วยก็ได้มันจะได้ไวขึ้นนะครับแต่ถ้าไม่พกได้ไหมได้ เพราะว่าตัวเขามี GPS คู่มาให้ 2 ตัวนะครับเป็น Dual Band 6 เครือข่ายทั่วโลกช่วยกัน tracking ตำแหน่งเราให้มันแม่นยำขึ้น จากที่ไปลองมาเนี่ยถามว่าแม่นยำระดับไหน แม่นยำในระดับที่ดีมากๆ ถ้าเราเทียบกับ rate ราคาไม่เกิน 3,000 แต่ถ้าเกิดไปเทียบกับพวกแก๊ง 5,000 อยู่ในค่าเฉลี่ย เอาง่ายๆว่าตัวของเขาเนี่ยที่เป็น GPS คู่เนี่ยผมว่าเกินราคาค่าตัวไปแล้วแหละ นี่คือสิ่งที่เราไปใช้งานมาแล้วรู้สึกว่า happy ด้วยคือออกกำลังกายเดินวิ่งปั่นจักรยานแล้ว track GPS ในตัวไม่พกมือถือไปได้ไม่มีปัญหานะครับนี่คือการใช้งานโดยภาพรวมของผมนะครับกับ Kieslect KR3 นะครับเป็นสมาร์ทวอทช์แฟชั่นแหละแต่ออกกำลังกายดี แล้วก็ ทนมากๆนะครับฟังก์ชันที่ให้มานี่ผมว่าน่าจะเกินตัวไปเยอะแล้ว ไม่น่าจะมีอะไรที่ราคา 2,500 ตัวอื่นทำได้ และตัวนี้ทำไม่ได้นะครับดังนั้นถ้าชีวิตของคุณต้องการนาฬิกาที่มี 2 ฟังก์ชันนี้ไว้ด้วยกันในราคาที่ย่อมเยามากๆ ก็ลองดูตัวนี้ไปก็ได้นะครับหรือคุณเป็นผู้หญิงแล้วต้องการสมาร์ทวอทช์ที่มีฟังก์ชันแบบเนี้ยแต่ราคาถูกลงใส่ง่าย แล้วก็เป็นดีไซน์ที่ออกแบบมาเพื่อผู้หญิงเขาเปิดตัวมาพร้อมกันเลยคือ Lora 3 นะครับ Kieslect Lora 3 ครับตัวนี้จะมีจุดเด่นในเรื่องตัวดีไซน์ที่เล็กและก็เบากว่า KR3 มากๆนะครับน้ำหนักของเขาเนี่ยเบามากครับ 27 กรัม ใส่ไอ้กำไลข้อมือที่เป็นเหล็กอะหนักกว่าอีกนะครับนี่คือนาฬิกาทั้งเรือน แล้วก็แบตอยู่ได้ 5 วันด้วยซ้ำนะ 27 กรัม สายในกล่องเหมือนกันเลยกับรุ่นพี่ครับมีให้เลือก 2 แบบนะครับจะเป็นสายหนังก็ได้นะครับหรือจะเป็นสายยางซิลิโคนก็ได้คือแบบน่ารักมากเป็นสายสีชมพูด้วย ผมว่าซื้อให้แฟนหรือว่าซื้อใช้เองอะถ้าเป็นผู้หญิงนะคือดีมากเพื่อนๆที่เป็นผู้หญิงคนไหนนะครับที่กำลังมองหาของขวัญให้ตัวเองอยากได้สมาร์ทวอทช์ดีๆสักเรือนนึงใช้ได้ทั้งกับ Android ทั้ง iOS หรือว่าผู้ชายอยากซื้อฝากแฟนอะไรเงี้ยครับแล้วงบไม่ได้บานปลายมากมายนักผมว่าตัวเนี้ยค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เขาเก่งมากๆก็คือเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์ที่ให้มานะครับหน้าจอนะครับเป็น panel AMOLED ขนาด 1.32 นิ้ว เป็นจอที่สามารถใช้งานได้ดีไม่แพ้รุ่นพี่เลยนะครับมี UI ในการใช้งานที่ดีเหมือนกันหน้าปัด wallpaper มีเลือกเยอะเหมือนกันความรู้สึกของผมนะ UI แรกๆที่เราเลือกอ่ะมันจะเป็น UI ที่ออกแบบมาเพื่อสาวๆเลยครับ wallpaper ที่เป็นสีขาวชมพูหรือแบบ wallpaper แบบน้องหมีตุ๊กตุนน่ารักอะไรเงี้ยคือแบบ oh my god เป็นผู้ชายยังอยากได้คุณคิดดูดิมันน่ารักเบอร์นั้นน่ะหรือจะเป็นฟังก์ชันในการ tracking สุขภาพครับเหมือนกันเลยกับรุ่นพี่ครับ tracking สุขภาพ heart rate ได้ 24 ชั่วโมงเหมือนกันเซนเซอร์เทพๆที่ผมบอกตะกี้อ่ะมีมาให้เหมือนกัน และที่น่าจะเป็นฟีเจอร์มัดใจผู้หญิงหลายๆคนนะครับก็คือตัว Lora 3 กับตัว KR3 เนี่ยนะครับมีโหมดในการ tracking รอบเดือนมาให้ในตัวเลย ซึ่งดีมากนะครับสามารถใช้งานโหมดออกกำลังกายได้ 178 โหมดบวกๆเหมือนกัน กันน้ำได้ลึก 5 ATM เหมือนกัน คือดูบอบบางมากครับ แต่โคตรถึกโคตรทนแล้วฟังก์ชันในการออกกำลังกายที่แบบว่าเออราคานี้ไม่ต้องมีก็ได้ใส่มาให้ครบ ความทนทานระดับนี้ไม่ต้องมีก็ได้ใส่มาให้ครบ โดยที่หน้าตายังดูหวานแหววยังดูน่ารักปุ๊กปิ๊กอยู่ หรือจะเป็นการใช้งานฟีเจอร์ Bluetooth Calling หรือว่ารับสายวางสายได้จากตัว Lora 3 ก็มีมาให้เหมือนกันครับในราคาที่ถูกกว่าประมาณ 1,000 บาท แต่ว่าฟังก์ชันพื้นฐานคือครบเลย สิ่งที่ขาดหายไปหลักๆเลยนะ ก็จะมีแค่แบตเตอรี่ที่อาจจะอยู่ได้นานน้อยกว่านะครับแล้วก็เรื่องของตัว GPS คู่ซึ่งไม่มีมาให้เพราะว่าราคาเขาถูกมากๆแล้ว แล้วก็เน้นใช้งานทั่วไปด้วยสำหรับผมนะคนที่เหมาะกับ Kieslect Lora 3 ก็จะเป็นคนที่ต้องการสมาร์ทวอทช์เล็กๆ เบาๆ สักเรือนนึงเอาไว้ใช้งานในชีวิตประจำวัน ถ้าอยากออกกำลังกายฟังก์ชันออกกำลังกายก็ครบถ้วน ถ้าอยากวัดสุขภาพก็ tracking ได้ครบถ้วน แล้วก็ความทนทาน ซึ่งสมาร์ทวอทช์ตัวเล็กๆ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยทนกัน ตัวนี้ถือว่าจัดเต็มมากทั้งหน้าจอทั้งตัวเรือนที่เป็นอลูมิเนียมโหมดในการว่ายน้ำอะไรเงี้ยคือให้มาครบมากแล้วถ้าราคานี้จะให้ได้กับ sizing ตัวแบบนี้ หรือไม่ต้องคิดอะไรมากก็ได้ ซื้อเพราะความน่ารักมันแทบจะไม่มีเลยครับสมาร์ทวอทช์ที่ทำมาเพื่อผู้หญิงและฟังก์ชันดีขนาดนี้ในราคาแบบนี้นะครับนี่คือ Lora 3 นะทั้งสองตัวนี้ครับมีวางจำหน่ายแล้วนะครับในวันที่ปล่อยคลิปนี้นะครับเพราะว่าเราได้มาก่อนที่มันจะเปิดตัวประมาณ 1 เดือนนะครับโดย Kieslect KR3 ครับราคาปกติอยู่ที่ 2,990 บาทนะครับช่วงนี้นะครับ Kieslect Thailand ใจดีครับมีส่วนลดให้เหลือ 2,490 บาท ส่วนรุ่นน้องที่เหมาะกับผู้หญิงนะครับอย่าง Kieslect Lora 3 ตัวนี้ราคาเต็มจะอยู่ที่ 2,190 แต่ช่วงนี้มีส่วนลดให้ครับเหลือเพียง 1,690 บาท คือแบบ oh my god จริงๆแล้วราคาเต็มเนี่ยผมก็มองว่าคุ้มอยู่แล้วนะเขามีส่วนลดให้อีก 500 บาท โอ้โห ยิ่งคุ้มเข้าไปใหญ่เลยนะครับ ใครที่สนใจสมาร์ทวอทช์ทั้ง 2 เรือนนี้ แล้วต้องการใช้งานทั้ง 2 ฟังก์ชันในเรือนเดียว สามารถไปหาซื้อได้แล้วนะครับใน Official Shop ของเขาทั้ง Shopee Lazada แล้วก็ TikTok Shop นะครับ และพิเศษสุดในฝั่งของ Shopee ครับ คุณสามารถใช้ฟีเจอร์ S Pay Later ผ่อนได้อีก 3 เดือนสำหรับสมาร์ทวอทช์ทั้ง 2 เรือนนี้เลยนะครับ นี่คือทั้งหมดของการรีวิว Kieslect KR3 แล้วก็ Kieslect Lora 3 นะครับสมาร์ทวอทช์ที่เป็นได้ทั้งแฟชั่น แล้วก็ฟังก์ชันนะครับครบถ้วนทุกกระบวนการครับทั้งหน้าตาที่ดูดีการออกกำลังกายความทนทาน ราคาที่น่ารักมากๆนะครับเพื่อนคนไหนนะครับซื้อไปใช้งานแล้วชอบไม่ชอบยังไง สามารถมาคอมเมนต์บอกพวกเราไว้ได้เลยใต้คลิปนี้วันนี้ผมตั้มกับ Kieslect ทั้ง 2 รุ่นลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ